หน่วยที่สาม การควบคุมบังคับรถยนต์และการใช้ไฟสัญญาณ ในรายวิชางานขับรถยนต์ สาระการเรียนรู้ของหน่วยที่สามนี้จะประกอบด้วยการควบคุมบังคับรถยนต์ ระบบควบคุมรถยนต์อัตโนมัติ ระบบควบคุมรถยนต์ไฟฟ้า การใช้ไฟสัญญาณ การควบคุมบังคับรถยนต์มีส่วนต่างๆที่จะต้องใช้ควบคุมการขับเคลื่อนของรถยนต์เพื่อให้รถยนต์สามารถแล่นไปได้อย่างปลอดภัยดังนี้ หนึ่ง พวงมาลัยรถยนต์ steering เป็นระบบที่ควบคุมทิศทางการขับขี่ต้องไม่ลื่นเลี้ยวหรือส่ายไปมาด้านข้าง ในขณะที่ขับไปข้างหน้าและยังต้องทำให้แรงกระแทก ระหว่างยางกับ ถนนส่งผ่านไปยังพวงมาลัยน้อยที่สุด พวงมาลัย power ปัจจุบันนี้ก็มีด้วยกันอยู่สามแบบคือแบบใช้น้ำมันอย่างเดียวหรือเรียกว่า แบบไฮดรอลิก นะต่อมาก็เป็นแบบไฮดรอลิกร่วมกับไฟฟ้า พวงมาลัยที่รถรุ่นใหม่นิยมใช้กันนั่นก็คือพวงมาลัยไฟฟ้านะ อี พี เอส เต็มๆก็คือ Electric Power Steering ที่ใช้ระบบมอเตอร์ไฟฟ้าอย่างเดียว ก็ทำให้สะดวก ในการขับขี่ การจับพวงมาลัยพวงมาลัยควรจับพวงมาลัยด้วยมือทั้งสองข้างสมมุติให้พวงมาลัยเป็นหน้าปัดนาฬิกามีเลขเรียงกันตั้งแต่หนึ่งถึงสิบสองนาฬิกาโดยมือขวาจะจับอยู่ที่ตำแหน่งประมาณเลขสอง นาฬิกาและมือซ้ายจับอยู่ในตำแหน่งประมาณเลขสิบนาฬิกา สอง ระบบเกียร์การเข้าเกียร์เกียร์โดยปกติจะมีตำแหน่งเกียร์ว่างเกียร์หนึ่งถึงห้าหรือและเกียร์ถอยหลัง การเข้าเกียร์ว่างให้ดันคันเกียร์มาบริเวณตรงกลางถ้าคิดว่าเกียร์ว่างแล้วให้ทดลองโยกเกียร์ไปทางซ้ายและขวา ถ้าสามารถโยกได้แสดงว่าเข้าเกียร์ว่างแล้วซึ่งโดยปกติถ้าอยู่ในตำแหน่งช่วงกลางเมื่อโยกไปซ้ายหรือขวาจะเด้งกลับไปอยู่ในตำแหน่งตรงกลางเสมอ การเข้าเกียร์หนึ่งเกียร์สอง ให้เลื่อนเกียร์ไปอยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่างแล้วดันเกียร์ไปทางซ้ายค้างไว้ชั่วขณะซึ่งตำแหน่งนี้สามารถจะไปยังเกียร์หนึ่งและเกียร์สองได้ แล้วถ้าดันขึ้นเป็นเกียร์หนึ่งถ้าดันลงก็จะเป็นเกียร์สองถ้าต้องการเข้าเกียร์ว่างก็ให้ดันเข้ามาตำแหน่งตรงกลางเช่นเดิม ดูรูปภาพประกอบ การเข้าเกียร์สามเกียร์สี่ให้เลื่อนเกียร์ไปอยู่ที่ตำแหน่งเกียร์ว่างซึ่งตำแหน่งเกียร์ว่างนี้สามารถไปยังเกียร์สามและเกียร์สี่ได้ ถ้าดันขึ้นจะเป็นเกียร์สามและถ้าดันลงจะเป็นเกียร์สี่ถ้าต้องการเข้าเกียร์ว่างก็ให้ดันเข้ามาตำแหน่งกลางเช่นเดิม การเข้าเกียร์ห้าและเกียร์ถอยหลัง ให้เลื่อนเกียร์ไปอยู่ที่ตำแหน่งเกียร์ว่างแล้วดันเกียร์ไปทางขวาค้างไว้ชั่วขณะ ซึ่งตำแหน่งนี้สามารถจะไปยังเกียร์ห้าและถอยหลังได้แล้วถ้าดันขึ้นจะเป็นเกียร์ห้าถ้าดันลงจะเป็นเกียร์ถอยหลัง ถ้าต้องการเข้าเกียร์ว่างก็ให้ดันเข้ามาตำแหน่งกลางเช่นเดิม ดูรูปภาพประกอบ ระบบควบคุมรถยนต์อัตโนมัติปัจจุบันเทคโนโลยีช่วยเหลือในการขับขี่นี้ <coughs> มีอยู่หลายระบบไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแปรผัน นะ X Adaptive Cruise Control ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติเมื่อความเร็วต่ำหรือ ที จี เอ ก็คือ Traffic Jam Assist ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน แอล เค เอ Lane Keep Assist System ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนและช่วยควบคุมรถเมื่อออกนอกเลน อี แอล เค Emergency Lane Keeping Assist และระบบช่วยเหลือช่วยเตือนเมื่อรถออกนอกเลน แอล ดี ดับเบิลยู Lane Departure Warning เป็นต้น วันก่อนก็นั่งรถนะครับ ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู Series เจ็ด นะ ถ้ารถออกนอกเลนเนี่ยก็จะมีสัญญาณเตือน นะออกทับเส้นสีขาวนะเตือนแล้วสามารถที่จะ ให้รถวิ่งไปตามคันหน้าโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องบังคับเลยก็ได้ อันนี้คือรถรุ่นใหม่เลยนะรถยนต์อัตโนมัติ เนี่ยระบบช่วยควบคุมให้รถได้อยู่ในเลน จะทำงานด้วยการใช้กล้องด้านหน้าของรถร่วมกับระบบเซ็นเซอร์ด้านหน้าตรวจจับเส้นแบ่งช่องทางเดินรถและทำงานร่วมกับระบบช่วยรถให้อยู่กลางเลน สุดยอดนะ เมื่อระบบตรวจพบว่ารถกำลังเคลื่อนที่ออกนอกเลนไปทับเส้นแบ่งช่องทางเดินรถระบบจะส่งสัญญาณเตือนด้วยการสั่นที่พวงมาลัย และหากรถยังเบี่ยงออกนอกเลนระบบจะเพิ่มแรงหน่วงของพวงมาลัยรวมทั้งบังคับพวงมาลัยให้ทิศทางของรถกลับเข้ามาอยู่ในเลน ซึ่งรถแต่ละรุ่นจะทำงานในช่วงความเร็วที่แตกต่างกันสามารถเลือกเปิดหรือปิดระบบนี้ก็ได้ มาดูระบบควบคุมของรถยนต์ไฟฟ้าหนึ่งระบบขับเคลื่อนเป็นหัวใจหลักที่สำคัญของรถยนต์ไฟฟ้า เป็นต้นกำลังที่สำคัญในการขับเคลื่อนของรถยนต์มีมอเตอร์ไฟฟ้า เป็นส่วนประกอบสำคัญซึ่งมอเตอร์ไฟฟ้า drive motor เป็นพลังในการขับเคลื่อนรถยนต์ รับพลังงานไฟฟ้ามาจากแบตเตอรี่แรงดันสูงเพื่อขับเคลื่อนรถยนต์ สอง มีระบบควบคุมการขับขี่นอกเหนือจากอุปกรณ์ที่ได้กล่าวมาข้างต้นแล้วยังมีอุปกรณ์ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือทำหน้าที่คล้ายกล่องควบคุมในรถยนต์สันดาปภายใน อี ซี ยู ซึ่งก็คือหน่วยควบคุมยานพาหนะ นะ Vehicle Control Unit นะคือสมองกลอัจฉริยะทำหน้าที่ควบคุม และตรวจสอบระบบการทำงานทุกอย่าง ในการขับเคลื่อนของรถยนต์ไฟฟ้ารับสัญญาณจากเซ็นเซอร์ที่สำคัญ สาม ระบบพลังงานไฟฟ้าแรงงานต่ำนะเป็นระบบไฟฟ้าพื้นฐานของรถยนต์โดยทั่วไปที่มีแรงเคลื่อนประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ โวลต์ ถูกใช้งานในส่วนของระบบไฟฟ้าตัวถังเป็นหลัก การใช้ไฟสัญญาณหนึ่งสัญลักษณ์เตือนตามสี แต่ละสีก็จะมีความหมายคือสีเขียวอุปกรณ์ที่กำลังใช้งานอยู่ สีน้ำเงินอุปกรณ์ที่กำลังใช้งานอยู่โดยเราเป็นคนควบคุมเองไม่ใช่ค่าตั้งต้นจากโรงงาน สีเหลืองการตรวจให้ตรวจสอบแต่ยังสามารถใช้งานได้อยู่อาจจะต้องรีบไปตรวจเช็คภายหลังสีแดงให้รีบตรวจสอบโดยทันทีหรือหยุดใช้งานทันทีเพื่อความปลอดภัย ที่หน้าปัดของ ของรถนะครับก็จะมีสัญลักษณ์ต่างๆสัญญาณไฟต่างๆเยอะแยะเลย นะก็จะแสดงสีเขียวสีน้ำเงินสีเหลืองและก็สีแดง มาดูสัญลักษณ์ไฟต่างๆก็จะมีดังนี้นะก็จะมีทั้งหมดประมาณหกสิบสี่ สัญลักษณ์เช่นไฟตัดหมอกด้านหน้าขึ้นมาไฟตัดหมอกด้านหลัง ผ้าเบรกมีปัญหาถ้าขึ้นสัญลักษณ์ผ้าเบรกมีปัญหา มีระบบความเย็นนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเปิดไฟสูง นะแรงดันน้ำมันคลัตช์เรื่องการเชื่อมต่อสายพ่วงเตือนเข็มขัดนิรภัย อันนี้ก็จะเป็นระบบจอดรถอัตโนมัติระบบปรับแสงไฟหน้าอัตโนมัติปรับระดับไฟหน้ารถ เปิดไฟขอทาง ควรตรวจสภาพรถถ้าขึ้นสัญลักษณ์นี้ขึ้นมา มีน้ำเจือปนในน้ำมันเชื้อเพลิงก็จะขึ้นสัญลักษณ์โชว์มาให้ นะครับโหมดประหยัดพลังงานก็เป็น Eco นะครับ มีระบบเบรก เอ บี เอส นะประตูรถเปิดอยู่นะสัญญาณนี้ฝากระโปรงหน้าเปิดอยู่ ถ้าขึ้นสัญลักษณ์สีแดงตัวนี้ก็จะเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงเหลือน้อย เตือนความดันน้ำมันเครื่องต่ำกระโปรงท้ายรถเปิดใช้งานอยู่แจ้งเตือนเครื่องยนต์ขัดข้อง ระบบไล่ฝ้ากระจกด้านหลัง อันนี้ก็คือทั้งหมดของเรื่องของสัญลักษณ์ไฟต่างๆที่อยู่ตรงหน้าปัดรถนะก็ เวลาขึ้นก็คอยดูตรวจสอบดูตลอดว่าว่าอันไหนเป็นสีแดงก็เตรียมเช็คตรวจสอบนะอาจจะเกิดความเสียหายกับรถยนต์ได้ จบหน่วยที่สามนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการควบคุมบังคับรถยนต์และการใช้ไฟสัญญาณอย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดท้ายบทก็จะมีใบงานที่ฝึกปฏิบัติด้วยนะครับ สวัสดีครับ